คลิปนี้มาดูไก่หนึ่งเดือนกับอีกสิบห้าวันครับ หนึ่งเดือนกับอีกสิบห้าวันนะฮะโอ้ช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายมากเลยนะครับสำหรับไก่ ถ้าคึกคักอย่างนี้เนี่ยรอดนะฮะแต่ถ้าแบบมีการซึมซึมเศร้าๆหน่อยนะครับอันนั้นน่ะเนี่ย ห้าสิบห้าสิบนะฮะ ฉะนั้นก็ต้องหนึ่งนะฮะอาหารครับ อ่า ต้องมีโปรตีนเยอะๆหน่อยนะครับอาหารไก่เล็กอย่างนี้นะฮะ อาหารหมูยังกินไม่ได้นะฮะนี้ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของอาหารเสริมต่างๆครับก็ต้องจัดไปนะฮะ ยาถ่ายพยาธินี้นะ รุ่นนี้เป็นรุ่นบอบบางมากนะฮะความเสี่ยงเยอะ ถ้ารอด เดือนนี้ไปก็คือโอเคละ นะฮะถ้าเข้าสองเดือนคือโอเคละ ถ้าเนี่ยไม่ได้นะครับก็แหมเตรียมตัวเหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็คือรุ่นหนึ่งเดือนนิดๆฮะ โตแล้วนะครับเนี่ย น่าจะรอดกันทั้งหมดแล้วครับ